ครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนผ้าดิสเบรกนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับเราอย่าเพิ่งถอดสายตรงนี้ออกนะครับอย่าเพิ่งถอดสายนะครับให้เราทำการถอดเอานะครับผ้าผ้าเบรกออกก่อนนะครับถอดผ้าเบรกออกมาแล้วให้เราสำรวจดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเปื้อนขนาดนี้เราเราจะขัดแค่ภายนอกแล้วก็ดันเข้าไปมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่า เศษสกปรกพวกนี้มันจะติดอยู่ตรงผนังนะครับแล้วก็ติดอยู่ตรงลูกยางนะครับถ้าเกิดว่าเราดันเข้าไป เราล้างแค่ภายนอกแล้วก็ดันเข้าไปเนี่ยมันจะมันก็จะทำให้ล้อฝืดเบรกฝืดได้นะครับให้เราทำการถอดลูกสูบออกมานะครับแล้วก็ถอดลูกยางออกมาล้างใหม่หมดเลยนะครับ สภาพแบบนี้ได้ทำการล้างใหม่แน่นอนนะครับจากประสบการณ์นะครับถ้าเรานะครับขัดแค่ภายนอกแล้วก็ดันเข้าไปเนี่ยยังไงมันก็ฝืดนะครับฝืดแน่นอนนะครับใช้ได้สักพักเดียวฝืดแน่นอนนะครับ ส่วนวิธีการถอดลูกสูบตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคการถอดลูกสูบกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอดตรงนี้ออกนะมันจะถอดลูกสูบออกไม่ได้นะครับให้เราทำการอย่าเพิ่งถอดตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมากำมือเบรกนะครับกำมือเบรกพอเรากำมือเบรกลูกสูบตัวนี้มันก็จะเด้งออกมาเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเด้งออกมาไม่สุดนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันเบรกหมดให้เราทำการเติมน้ำมันเบรกด้วยนะครับเอาละเดี๋ยวเราจะกำมือเบรกแล้วก็ ดันให้ตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันเบรกหมดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเติมน้ำมันเติมน้ำมันเบรกเข้าไปนะครับแต่ถ้าน้ำมันเบรกมันมีอยู่นะครับก็ ยังไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ ถ้าเวลาที่เรากำมือเบรกตัวเนี้ยลูกสูบมันจะดันออกเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ บางๆก่อนเดี๋ยวเราก็กำมือเบรกนะครับที่ผมคั่นไว้ก็คือว่าไม่ยังไม่ให้มันออกมาอันใดอันหนึ่งออกมาก่อนให้มันออกมาพร้อมกันนะครับถ้าผมไม่คั่นเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมา อันไหนที่มันออกมาก่อนมันก็จะหลุดนะครับผมจะคั่นไว้ก่อนนะครับ เอาละผมจะกำมือเบรกนะครับเห็นไหมครับ มันก็จะออกมาทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าผมไม่คั่นเนี่ยตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา เอาเอา เอาตัวบางๆนะครับ ตัวนี้เลยบางๆ ผมก็ต้องคั่นไว้อีกรอบหนึ่งครับถ้าไม่คั่นเดี๋ยวมันก็จะหลุดออกมา นี่นะครับอันนี้มันถอยตัวนี้ถอยออกมาแล้วนะครับพอมันโดน เกียงนะครับพอมันโดนเกียงมันก็จะหยุดนะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะดันออกมานะครับ นะครับ โอเคออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้คือออกมาแล้วนะครับ ออกมาหมดแล้วเราก็ขยับขยับก็หลุดมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ หลุดมาแล้วนะครับเห็นไหมครับโอ้โห น้ำมันดำปี้เลยนะครับน้ำมันดำมาก ดูสิครับ ดูสิครับเศษเศษสกปรกพวกนี้เราต้อง ได้ล้างทำความสะอาดใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่ล้างเนี่ยเวลาที่เราดันเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เบรกฝืดเบรกติดนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆไม่ทำแบบนี้นะมันจะถอดไม่ออกนะครับให้เราทำการถอดแบบนี้เลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการล้างทำความสะอาดแล้วก็ เป่าให้แห้งแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีการแค่นี้กันนะครับ ผมจะแนะนำแค่วิธีการถอดเองนะครับ ส่วนวิธีการประกอบนั้นก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปการถอดประกอบเลยนะครับ สวัสดีครับ